สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บวันนี้นะครับพวกเราจากที่ไหนนะครับน้องวิว
ฮะ ฮะ
เพิ่งตื่นไงเพิ่งตื่นนะครับพวกเรานะครับเด็กร้องเพลงนะครับวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปเที่ยวค่ะกาญจนบุรีค่ะ
จะไปเที่ยว
แนะนำตัวสิ
รีวิววี่ค่ะสุดสวยสวยที่สุด
กล้าเนาะ กล้ามากเลยอ่ะ คนที่สอง
มีมีแบมบูค่ะ
แบมบูนะโอปอครับ จะได้เข้าได้ไงเป็นข้าว
มีอุ้มค่ะ
มีอุ้มนะครับทุกคนตื่นกันเช้ามากเลยนะ
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงนะคะ
ปกติตื่น
ตื่นไวกว่าไปเรียนค่ะ
หกโมง
ใช่ค่ะแปดโมง
ปกติตื่นกี่โมงข้าวตื่นกี่โมงปกติ
ไม่เจ็ดโมงก็แปดโมง
โอ้โห
โอ้โหถ้าไปเรียนก็ตื่นตีห้า
วันนี้เรียก นี่เห็นไหมนี่คือตัวอย่างที่ดีเลย
ตื่นตื่นเจ็ดโมงอ่ะแต่เข้าเรียนแปดโมง
ที่เราจะไปวันนี้มีเขาบอกว่าจังหวัดกาญจนบุรีมีอะไรบ้าง อ่าร้าน
มีสะพานมอญนะคะหรือเรียกว่าสะพานน็อตตมานุสรณ์เป็นสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในประเทศไทยเป็นสะพานข้ามแม่น้ำซองกาเลียนะคะ อุทยานแห่งชาติเมืองสิงห์เป็นหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์ของไทยแวดล้อมด้วยทิวเขาเป็นแนวยาวอยู่โดยรอบลักษณะผังเมืองเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ
ครับ อืม
อุทยานแห่งชาติไซโยกมีพื้นที่ครอบคลุมพื้นที่ป่าแม่น้ำน้อยป่าวังใหญ่ห้วยเขย่งซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนค่ะ
อืม
จุดชมวิวป๊อปปี้อยู่แถวริมอ่างเก็บน้ำเขื่อนวชิราลงกรณ์ห่างจากที่ทำการอุทยานเขาแหลมประมาณสองเมตรค่ะประมาณสองเมตรค่ะประมาณสองเมตรค่ะวัดถ้ำพุว่าเป็นถ้ำลักษณะห้องโถงขนาดใหญ่หน้าถ้ำมีปราสาทหินทรายรูปแบบศิลปะของโบราณ
อืม อ่าฮะ
วัดถ้ำเสือ เป็นที่รู้จักสำหรับทิวทัศน์และมีทุ่งนาและประดิษฐานพระพุทธรูปขนาดใหญ่หลวงพ่อชีประทานพร วัดหินแท่นลำผาชี ไม่เชื่อเรื่องอุปโภที่สวยที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี
อ่าฮะ
และ ลืมเลย
ลืมเลย
และมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีค่ะ
อ่าปรบมือ เยี่ยมเลย
สำหรับวันนี้นะคะวิวมีรถตู้ดีๆนะคะมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะอยากไปเที่ยวอยากไปไหนต้องอาจารุณพาเที่ยวค่ะ
อ่าเบอร์โทร
สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม สาม ห้า สอง สี่ สี่ ห้า นะคะเน้นนะคะเน้นนะคะเน้น
ย้ำอีกรอบนึง ก็นี่เรากำลังจะไปไหนครับแม่มะลิ
เราจะไป เล่น แพเปียก
เดี๋ยวเราไปรีสอร์ทก่อนแม่
เอาไปรีสอร์ทก่อนไม่ใช่มันจะไปสะแพนะคะ
ไปรีสอร์ท คุณแม่จะลงแพอย่างเดียวเลย
จะจะแพอย่างเดียวเลยค่ะ
นะครับก็อย่างที่ครูปอบอกแหละครับว่ากิจกรรมของเรานอกจากจะไป เที่ยวแล้วเราก็จะมีทำบุญด้วยนะครับวันนี้เราได้รับเกี จากพี่จรูนจันทมงคลนะครับเป็นผู้ เป็นกัปตัน เป็นกัปตันเหมือนเหมือนนั่งบนเครื่องเลยนะเครื่องยนต์ดีเซล พี่จรูนนะครับเป็นผู้ที่สามารถพาท่องเที่ยวได้ทั่วไทยเลยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถโทรได้ที่ศูนย์ แปด ห้า สาม สาม ห้า สอง สี่ สี่ ห้าเมื่อเช้านี้น้องวิววี่ได้บอกไปแล้วสำหรับใครที่อยากจะติดต่อบริการหาพี่จรูนอ่ะพี่จรูนเนี่ยเป็นนักปั่นเสือภูเขาด้วยนะมีความแข็งมาก โอเคเดี๋ยวเราไปพบกับพวกเราที่รีสอร์ทจ้า เย้ตอนนี้เราถึงกันแล้วนะครับที่ Lake Heaven Resort ครับ สวยไหมสวยไหม เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคน เขาบอกว่าที่เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นมันดีฟของเมืองไทยเลยอ่า มันดีฟคือเกาะนะครับที่ต่างประเทศ
และนี่นะครับก็คือทางเข้า Lake Heaven Resort นะครับโหแบบอลังการมากนะครับยิ่งใหญ่มากๆสวยงามมากครับตอนนี้ที่เรามาเนี่ยเป็นเวลาเกือบเที่ยงนะครับเราจะไปทานบุฟเฟ่ต์กันนะครับ
เด็กๆน่าเล่นไหม ดีใจไหม
ใช่ไหมก็เลยอยากเล่นเลย
เรียนร้องเพลงที่ไหนนะคะ
อะ
<laughs> เรียนร้องเพลงที่ไหนนะคะ
Opor Music ค่ะ
เยอะมากครับเยอะมาก ไงบ้างครับมื้อกลางวันอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
เป็นไง
มีของกินให้เลือกเยอะมากเลยนะคะทุกคน
ที่สวยไหมลูก สวยไหมสวยไหมสวยใช่ไหม ทุกคนแบบอร่อยอร่อยกันมากเลยแม่ดีชอบไหมกับข้าว อร่อยไหมแม่ กินได้เต็มที่เลยนะครับที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับทานเท่าไหร่ก็ได้นะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในห้องพักกันเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็คือที่พักของพวกเราครับแล้วเราก็อยู่กันแบบเลย แม่นี ห้องหนึ่ง ได้ ปึ๊บนี่นะครับโอ้วิวสวยมากครับทุกคน สำหรับวันนี้พวกเราอ่ะได้อยู่ที่บ้านดาหลานะครับนี่ก็คือห้องครูโอปอกับพี่โดนะครับแล้วก็ห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องของแม่นีแล้วก็พ่อวีนะครับข้าวอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องของมาดามยุ้ยนะครับแล้วก็น้องอุ้มแล้วก็แบมบูอยู่นู่นนะครับเราเหมากันแบบยาวอย่างนี้เลยห้าห้องต่อกัน
Much, much, much later.
เย้ และนี่ก็คือสภาพผู้กล้านะครับเป็นไงบ้างน้องวิว
เหนื่อย แต่สนุกมาก
<laughs> สนุกไหมที่ไปเล่นที่แพเปียกสนุกไหม แต่แบมบูเหรอลูก
ก็ หูอื้อเลยครูตอนเนี้ย
ทำไมอ่ะน้ำเข้า
แบบ โหน้ำเข้าแล้วก็สนุกมากมากเลย
อืมเลย
อย่าพูดสิ อย่าพูดสิ
ตอนที่แบมบูแอบฉี่คือแบมบูจะนิ่ง จะนิ่ง
The next day.
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับ เราจะไปไหนกันต่อนะครับแม่มะลิ
ไปแม่น้ำแควค่ะ
สะพาน
สะพานแม่น้ำแคว สะพานแม่น้ำแคว
โอเค เดี๋ยวเราจะไปสะพานแม่น้ำแควกันนะครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้จะบอกเขียนอะไร ฉันไม่มีคิ้วอย่าเพิ่งอยู่ก่อน
โอ้
วันสุดท้ายของพวกเรานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะอุ้ม
อยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแควค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ประวัติเป็นยังไงบ้างครับ น้องแบมบู
สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ เป็นสถานที่เที่ยวที่สำคัญที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะคะ ปัจจุบันใช้เป็นทางสัญจรของรถไฟค่ะ
อ่า แล้วต้นข้าวล่ะครับ เคยมาครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ ลองหันไปดูซิว่าข้างหลังเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าสวยมากเลยค่ะ
สวยใช่ไหมเป็นที่ประวัติศาสตร์ แล้ววิวล่ะวิวเคยมาไหม
ไม่เคยมาเลยค่ะตั้งแต่เกิดเลย
ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมาก
งั้นเราไปกันไหม
สวยมาก
ไปเลย
ไปเลยไปเลยตามไปเลยไป เรากำลังจะ ไปไหว้พระ วัดเขาปูนนะครับ วัดถ้ำเขาปูน อ่า อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งวัดนี้ก็จะต้องใช้เรือนะครับ รถก็ไปได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรือเนี่ยก็จะได้เห็น แม่น้ำแควด้วยนะครับ เป็นแม่น้ำประวัติศาสตร์ครับ สวยงาม ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ใส่ชื่อเสื้อเว้ยใส่เสื้อชูชีพไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่จะเห็นได้เลยว่าน้องๆเนี่ย กันแล้วนะครับกำลังใส่เสื้อเลย เด็กๆหันมาบ๊ายบายหน่อยลูก
บ๊ายบาย
อ่า อยู่ในเรือนะครับ อยู่ในเรือ เดี๋ยวเราจะขึ้นเรือท่องเที่ยวนะครับ โอ้โห เป็นเรือ พาเที่ยวที่ข้ามแม่น้ำแควนะครับ สวยงามมากๆครับ อากาศดีมากวันนี้
พอดีเป๊ะเลยว่ะ
เออเออ
นั่งเรือนะครับ
พอดีเลยเนี่ยแม่
เอ๊ะ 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 โอเคครับ เรากำลังจะขึ้นไปนมัสการหลวงพ่อบนเขากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ กำลังจะขึ้นถ้ำเขาปูนนะครับ กำลังจะลงถ้ำนะครับ โอ้เย็นมาก เย็นมากนะครับในถ้ำนี้ คนละบรรยากาศกับข้างนอกเลยนะครับ โอ้สวยมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำไซย้อยนะครับ อยู่ที่ วัดนะครับ จะบอกว่าไซย้อยสวยมากครับ สูงแล้วก็สวย เป็นสีธรรมชาติมากๆครับ นี่คือธรรมชาติของวัดเขาปูนนะครับ ถ้าใคร ว่างแวะมาเที่ยวกาญจนบุรีนะครับ เข้ามาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาเยี่ยมชมถ้ำได้นะครับ